ฟังจากปากหนุ่มกรรชัย เผยสาเหตุเมพิชญ์นาฏเลิกลากับผู้กำกับโจ้เพราะพฤติกรรมสุดผวา จากกรณีข่าวดังร้อนไปทั่วโลกออนไลน์สำหรับกรณีข่าวของพันตำรวจเอกทิติสันอุทธนผล ผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์หรือผู้กำกับโจ้ที่มีคลิปหลุดว่อนโลกโซเชียลในลักษณะที่คล้ายว่ากลุ่มตำรวจหลายนายช่วยกันทำร้ายผู้ต้องหาคดียาเสพติดโดยการใช้ถุงคลุมหัวหลายชั้นจนทำให้ผู้ต้องหาขาดอากาศหายใจกระทั่งเสียชีวิตในที่สุดแต่ผลชันสูตรกลับออกมาว่าผู้ต้องหารายดังกล่าวเสพยาเกินขนาดจนเสียชีวิตต่อมาตำรวจชุดสืบสวนของบช.ภูธรภาค 6 ได้ควบคุมผู้ที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ได้แล้ว 4 คนขณะกำลังจะหลบหนีและอยู่ระหว่างการสอบปากคำรวมทั้งติดตามจับกุมพันตำรวจเอกทิติสันหรือผู้กำกับโจ้และพวกที่คาดว่าหลบหนีไปก่อนหน้านี้อย่างกระชั้นชิดขณะนี้พนักงานสอบสวนเตรียมเดินทางไปศาลเพื่อขออนุมัติหมายจับพันตำรวจเอกทิติสันพร้อมพวกอีก 7 คนในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโดยศาลอนุมัติหมายจับแล้วและตอนนี้ตำรวจจับได้แล้ว 4 รายนอกจากนี้เชื่อว่าหลายคนคงจำได้ดีว่าในปี 2557 ผู้กำกับโจ้นั้นเคยเนรมิตสถานที่เพื่อขอแต่งงานนางร้ายเบอร์ต้นๆอย่างเมพิชญ์นาฏซึ่งเมเป็นลูกสาวของนายชุติชัยสาขากรรองอัยการสูงสุดแต่ทว่าความรักก็กลับพังไม่เป็นท่าต่อมาเมื่อผู้กำกับโจ้ถูกแฉว่าเคยแต่งงานแล้วซึ่งเจ้าตัวก็ออกมายอมรับว่าเคยแต่งงานกับไฮโซแจนแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสและตอนนั้นเลิกรากันไป 2 ปีแล้วก่อนที่จะได้ขอเมแต่งงานอีกครั้งในช่วงเดือนพฤษภาคม 2557 แต่ครั้งนั้นเมปฏิเสธไปล่าสุดหนุ่มกรรชัยเล่ากลางรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์เปิดเผยว่ามีโอกาสได้พูดคุยกับเมพิชญ์นาฏเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วโดยเจ้าตัวเปิดใจว่าสาเหตุที่เลิกรากับผู้กำกับโจเป็นเพราะรู้สึกไม่ปลอดภัยกับผู้ชายคนนี้พฤติกรรมหลายๆอย่างเช่นเวลาอยู่ต่อหน้าพ่อแม่ญาติพี่น้องจะไม่ใช่คนก้าวร้าวทั้งนี้สำหรับสิ่งที่เมย์รับไม่ได้มากที่สุดก็คือเวลาเมย์ไปทำงานไปเจอเพื่อนบางทีฝ่ายชายก็จะส่งข้อความมาบอกว่ารู้นะว่าเมย์อยู่ที่ไหนพร้อมกับส่ง location ที่เมย์อยู่มาให้ด้วยเหมือนตามเช็คทุกวิธีการนอกจากนี้ยังมีการนำเงิน 10,000 บาทมาให้คนขับรถของเมย์เพื่อให้รายงานตลอดเวลาด้วยว่าเมย์ไปไหนแถมยังเอาเงินไปให้กับรปภ.ที่อยู่ในคอนโดเพื่อให้บอกข้อมูลว่าเมย์ไปไหนออกจากคอนโดกี่โมงให้รายงานทั้งหมดเมย์จึงรู้สึกไม่ปลอดภัย